กรุณากดติดตามช่องและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนตั้งแต่ต้นคลิปนี้เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่จาก DriveX วันนี้เราพาไปพบกับการแนะนำช่อง DriveX แหล่งรวมรีวิวรถยนต์จริงจังที่เน้นการขับขี่ สมรรถนะและความคุ้มค่า สำหรับคลิปนี้เราจะพาไปรู้จัก Mitsubishi L สองร้อย รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก รถกระบะที่ถูกพัฒนาให้แข็งแกร่ง ล้ำสมัย และตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และไลฟ์สไตล์แบบสปอร์ต L สองร้อย รุ่นล่าสุดมาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ดุดันขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ ไฟหน้าและดีไซน์คมชัด และเส้นสายตัวถังที่เน้นความแข็งแรงให้ภาพลักษณ์สปอร์ตมากกว่าเดิม ช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่เพื่อการทรงตัวที่มั่นคงทั้งบนถนนดำและเส้นทาง offroad ขุมพลังของ Mitsubishi L สองร้อย สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ที่ให้แรงบิดสูง ประหยัดน้ำมันและปล่อยมลพิษต่ำ รองรับมาตรฐานสิ่งแวดล้อมสมัยใหม่ ระบบส่งกำลังมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Super Select โฟร์ ดับเบิลยู ดี ที่ขึ้นชื่อของ Mitsubishi ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจในทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารได้รับการยกระดับอย่างชัดเจน วัสดุคุณภาพดีขึ้น หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อความสบายในการเดินทางไกล ฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยจัดเต็ม ทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชน ระบบควบคุมเสถียรภาพและถุงลมนิรภัยรอบคัน ในด้านการใช้งาน L สองร้อย ยังคงโดดเด่นเรื่องความทนทาน รองรับการบรรทุกหนักและการลากจูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะทั้งงานธุรกิจและการผจญภัยสุดสัปดาห์ รุ่นสปอร์ตจะเสริมชุดแต่งพิเศษ ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ และโหมดการขับขี่ที่ปรับให้ตอบสนองฉับไวมากขึ้น Mitsubishi L สองร้อย สองพันยี่สิบหก ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของรถกระบะที่ผสมผสานความอึด สมรรถนะและเทคโนโลยีได้อย่างลงตัว ใครที่กำลังมองหารถกระบะรุ่นใหม่ที่ครบเครื่อง คลิปนี้จาก DriveX จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น การขับขี่จริงให้ความนุ่มนวล มั่นคงตอบสนองไว เหมาะกับผู้ใช้หลากหลายกลุ่ม ทั้งเมืองและทางไกล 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 อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็น และกดติดตามช่อง DriveX พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนอีกครั้งในตอนท้ายเพื่อสนับสนุนเรา และไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ในอนาคต